สวัสดีครับ สวัสดีจุงกะแม่เอาบายประโอมครุกนกเนียเย่ อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับยี่อรุณสวัสดิ์จะได้ลงคลิปตอนไหนก็ไม่รู้มาอรุณสวัสดิ์เขา อ่ะ ตอนถ่ายนี่ก็อยู่เวลาประมาณ7 โมงเช้าครับผมเอารายงานตามตรงตอนถ่ายนะ นี่ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะถึง เขาหินซ้อนแล้วครับ ผมหลอยมานอนที่ปั๊มปตท.พนมสารคาม ตั้งแต่ 2:30 ครับเดินทางออกจาก หาดไทยราชนะครับมาถึงปตท.พนมสารคามนี่ก็ประมาณมาถึงประมาณออกจากนู่นประมาณ กี่โมงโอ้ยกี่โมงอะลืมประมาณเกือบ 1:00ครับออกจากนั้นเกือบ 1:00ก็ประมาณ เอาตีเป็นเที่ยงคืนครึ่งเนาะ ดูทีมงานเก็บของ แป๊บหนึ่งแล้วก็อาบน้ำ ยี่อาบน้ำท่า อาบน้ำจริงๆ ไม่ได้ฉีดน้ำหอมเหมือนผู้จัดการนุเด้อผมเนี่ยผมอาบน้ำจริงๆ เสียดายครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยอย่างกำลังมันคนกำลังเยอะสาวกำลังเต้นดีๆเลย อย่าไปพูดถึงมันเลยครับ พามาดูก่อนจะแยกจากหน่วยนะครับ นี่คือชีวิตการเดินทางนะครับรถหน่วยมาถึงที่พนมสารคามประมาณ 6:35นะครับแล้วก็จอด โชเฟอร์จอด เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โชเฟอร์ยังไม่ได้นอนเลยพี่น้องนี่ตั้งแต่เมื่อคืน ก็อยู่ดูนั่นดูนี่เนาะ อยู่ช่วยงาน แกก็บอกว่าโอ้บองดำได้นอนแล้วแต่ผมยังไม่ได้นอนเลย อึดมากครับ โชเฟอร์ ถามว่ากินข้าวก่อนไหมบอกว่าไม่ครับยังไม่กินครับเพราะทีมงานเหนื่อยครับทีมงานนอนอยู่บนรถเหนื่อย ก็เลยยังไม่อยากปลุกนะครับรอไป น่าจะไปกินแถวอำเภอ วัฒนานครแน่นอนเลยเพราะร้านนี้จะเป็นร้านประจำเลยตรง ใกล้ๆปั๊มพีทีทางออกไปทาง บ้านเรานะครับไปทาง มันจะไปถึงสี่แยกวัฒนานครเลี้ยวซ้ายใช่ไหม แล้วมันไปถึงปั๊มพีทีตรงนั้นมันจะมีร้านอาหารมันจะมีซุ้มขายอาหารตรงนั้นนะฮะเป็น หลายล็อก อาหารอร่อยอยู่ครับผมก็กินประจำ ผมคิดว่าทีมงานน่าจะจอดกินข้าวที่นู่นแหละ แต่ตอนนี้เขากำลัง นอนพักผ่อนกันอยู่นะฮะโอ้ นี่แหละครับชีวิตเด็กหน่วย เก็บของเสร็จ 4:00 นะเมื่อคืน มาก่อนเขา กลับหลังเขาครับ เพื่อความสนุก เพื่อความสุขของ FC แฟนคลับนะครับ สุดยอดมาก โอ้ตาแดงก็เพิ่งตื่นตรงที่แวะปั๊มเมื่อกี้แหละแล้วก็ไม่นอนนะครับนั่น ตอนนี้เราก็ถึงเขาหินซ้อนแล้วครับ ผม คงไม่ได้ ไปตามตูดกับ ทีมงานหน่วยนะครับผมจะแยกตรงเขาหินซ้อนนี่แหละ ผมจะขึ้นทางปักธงชัยฝั่งนี้ พอดีมีธุระต้องไปถ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะไปหาอาจารย์ดุ๊กนะครับอาจารย์ดุ๊ก อยากให้บองดำแวะไปหาหน่อย จัดไป สลบสลายน่าจะเหนื่อยกันสุดๆนะครับสองงานเนี่ย นอนนะแต่นอนน้อย เจองาน on tour 3งานนี่งานที่3นี่ถ้าติดกันแบบนี้นะโอ้ เห็นว่าเก็บของเที่ยงคืนก็จริงนะครับแต่มันนอนไม่อิ่มนะครับ มันจะล้านิดนึงนะครับ เอาผมดู ตอนติดตั้งเนี่ย งานเมื่อคืนเนี่ย เขาล้าพอสมควรเขาเจอแดดมันแรงด้วยแดดร้อนมาก มันจะเพลียแดดนะครับ นี่แหละครับการเดินทางของเด็กหน่วยหนังนะครับ ก็จะมีนอนอยู่ชั้นบนด้วยนะหลังคา ประมาณ 5-6 คน หน้ารถก็คนหนึ่งคู่กับโชเฟอร์ ด้านล่างตรงนี้หลังกระบะท้ายก็3คนนะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องชม การเดินทางของหน่วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็แยกกันแล้ว งานเมื่อคืนนี่สาวๆสวยๆนะเยอะนะพี่น้อง กำลังเต้นกันมันเลยเมื่อคืน ผมไลฟ์สดนี่ เขาให้ผม อะไรนะ ยืนแต่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนยืนตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนค่ะ <laughs> ยอมแล้ว FC นี่ แล้วผมต้องเข้าไหมเนี่ย หรือว่าผมจะไปตรงดีวะ อ๋อ โอ้เจอรถเจอพี่ใหญ่มาเบียดเลยครับ พี่ใหญ่หูแท้ ไม่เกรงใจผมเลย อ่ะลากันตรงนี้แล้วครับเขาหินซ้อน โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับทีมงานผมก็ ไปลุยงานต่อที่อำเภอหนองบุญนาคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม